วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
คำว่าเพื่อนแท้ ไม่มีข้อแม้ใดมากัน คำว่าเพื่อนนั้น เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนร่วมฟันฝ่า
เพื่อน ทำให้ชีวิตมีความหมาย ยิ่งนานวัน มิตรภาพระหว่างเราและชุมชนรอบโรงไฟฟ้ายิ่งแน่นแฟ้น 44 ปีของความเป็นเพื่อน กฟผ.เราไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้า เรายังสร้างมิตรภาพดีๆ ไปด้วยกัน กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ก็คงไม่มีข้อสงสัยนะครับว่ามีการใช้ สารเคมี มีการใช้แก๊สพิษในซีเรียนะครับที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปพันกว่าคน นะครับตามรายงานของประเทศตะวันตกแล้วก็กลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรีย แต่คำถามใหญ่ก็คือว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการใช้อาวุธเคมีเหล่านี้นะครับ ข้อมูลตอนนี้ก็สองด้านชัดเจนนะครับ คือถ้าเราไปดู รายงานที่คณะตรวจสอบอาวุธของสหประชาชาติ นะครับก็บ่งชี้ยืนยันชัดเจนว่าใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ในพื้นที่ที่เรียกว่ากูตาที่อยู่ชานเมืองของ กรุงดามัสกัส
อืม
นะครับมีการยิงจรวดที่บรรจุอาวุธเคมีลงไปในเขตที่ ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลนั้นยึดครองอยู่นะครับ ซึ่งรายงานของ UN ก็ไม่ระบุนะครับว่าใครเป็นคนยิง อาวุธนี้เข้าไปนะครับแต่ว่าทางประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอังกฤษและฝรั่งเศสก็บอกว่าถ้าดูจากวิถีการยิงนะครับแล้วก็ดูจากประเภทของอาวุธเคมีเหล่านี้แล้วก็คงสรุปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่านอกจากเป็นฝีมือของทหาร ของรัฐบาลซีเรียนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งวันนี้คุณสุชัยครับก็ทาง
ครับ
รัสเซียก็อ้างว่าได้รับข้อมูลซึ่งเป็นหลักฐาน จากซีเรีย
อืม
ที่บ่งชี้ว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลในซีเรียต่างหาก ที่เป็นคนใช้อาวุธเคมีนะครับก็เลยทำให้ขณะนี้มันก็มีสองด้านแล้วครับว่า
ใช่ครับ
เราจะเชื่อใครดีระหว่าง ประเทศตะวันตกนะครับที่ก็ยืนยันมาตั้งแต่ต้นละตั้งแต่ความจริงวันแรกๆด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งยังไม่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยผู้ตรวจสอบอาวุธจากสหประชาชาติ
ครับ อืม
ซึ่งทางประเทศตะวันตกนำโดยสหรัฐก็ชี้นิ้วไปที่รัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลซาดนะครับว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังของการใช้อาวุธเคมีเหล่านี้ แต่ว่าล่าสุด ทางซีเรียก็ส่งมอบหลักฐานที่รัสเซียเขาบอกว่าน่าจะทำให้เชื่อได้ว่า ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลต่างหากที่เป็นคนใช้อาวุธเคมีนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าในสหประชาชาติเองเสียงก็แตกใช่ไหมครับตกลงว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่เป็นคนใช้
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่ว่าฝ่ายไหนจะใช้ก็ตามเนี่ยสิ่งที่โอบามากับปูตินพยายามจะเจรจาหาทางออกก็คือว่าให้ส่งมอบอาวุธเคมีของฝ่ายรัฐบาลซีเรียทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่ได้ชี้นิ้วว่าซีเรียใช้รัฐบาลซีเรียใช้หรือฝ่ายต่อต้านใช้แต่ไม่ว่าใครจะมีก็ตามแต่ ก็ต้องส่งมอบเพื่อที่จะทำลายและเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการใช้ อาวุธเคมีอีกในอนาคต ทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับ
ครับ ขณะนี้ สหประชาชาติก็ยังไม่มีมติหรือว่ามีทีท่าที่ชัดเจนนะครับอย่างน้อยก็ในส่วนของคณะมนตรีความมั่นคงนะครับ ที่ยังพยายามจะมีการโต้เถียงหรือว่าจะผลักดันให้มันมีมติออกมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ
รายงานล่าสุดของสหประชาชาตินะครับที่เปิดเผยมาเนี่ย ก็ทำให้ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าการใช้อาวุธเคมี ที่เกิดขึ้นมานั้นมันมีผลที่ร้ายแรงมากนะครับ
อืม
มีภาพที่เป็นหลักฐานประกอบ แล้วก็มีข้อมูลมีหลักฐานจากผู้อยู่ในเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะจากฝ่าย ต่อต้านรัฐบาลแล้วก็ชาวบ้านที่ต้องตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ครับ
เราคงเห็นภาพมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับที่มีทั้งเด็กๆนะครับบางคนเป็นทารกด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ครับ
ที่กลายเป็นเหยื่อของการใช้อาวุธเคมีครั้งนั้น
อืม
นายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติบอกว่า จากหลักฐานที่คณะตรวจสอบของสหประชาชาติได้มาเนี่ย
ครับ
มันบ่งชี้ชัดเจนว่าเป็นการใช้อาวุธเคมีครั้งที่ร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่ซาดัมฮุสเซนนะครับซึ่งเป็นผู้นำของอิรักในขณะนั้นนะครับ
อืม
ได้ใช้อาวุธเคมีในการต่อสู้กับฝ่ายต่อต้านรัฐบาลในอิรักนะครับในปี 1988 ในครั้งนั้นมีคนเสียชีวิตเป็นพันคนเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม อืม
ครั้งนี้ ข้อมูลที่ระบุมาก็อยู่ประมาณ 1,300-400 คนนะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่าใครกันแน่เป็นคนที่ใช้อาวุธเคมีเหล่านี้
อืม อืม
ซีเรียเองนะครับซึ่งก็พูดภาษาเดียวกับรัสเซีย ที่บอกว่าการที่สหประชาชาติยืนยันว่ามีการใช้อาวุธเคมีเนี่ย
อืม
มันไม่ได้บอกว่ารัฐบาลเป็นคนใช้นะครับเพียงแต่มีหลักฐานว่ามีการใช้อาวุธเคมีเท่านั้นนะครับ
ใช่ แต่บันคีมูลท่านเลขาธิการสหประชาชาติพูดเป็นกลางๆเหรอหรือว่าพูดระบุชัดเจนเพราะว่าเห็น บันคีมูลพูดด้วยภาษาที่ค่อนข้างจะกร้าวพอสมควร
ครับก็เป็นการพูดที่ตรงไปตรงมาเพื่อยืนยันว่ามีการใช้อาวุธเคมีแหละครับ
อืม อืม
แต่ว่ายังพยายามหลีกเลี่ยงที่จะชี้นิ้วไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ว่าเป็นคนที่ใช้อาวุธเคมีเหล่านี้นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นประเด็นต้องถกเถียงกันละนะครับ
อืม
ล่าสุดที่ทางรัสเซียอ้างว่าได้รับหลักฐาน จากรัฐบาลซีเรียนะครับที่ยืนยันว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลต่างหากที่เป็นคนใช้อาวุธเคมีเนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับเป็นการตอกย้ำจุดยืนของ รัสเซียมาตลอดว่ารัสเซียนั้นไม่เชื่อว่ารัฐบาลของนายบาชาอัลอาซาดนั้นเป็นคนใช้อาวุธเคมี
อืม
เพราะว่า รัสเซียก็เชื่อว่าในขณะที่ รัฐบาลซีเรียเนี่ยมีภาษีเหนือกว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลในสนามรบเนี่ย
ครับ
ไม่มีความจำเป็นต้องใช้อาวุธเคมีที่มันจะเป็นการเปิดทางให้ประเทศตะวันตกเข้ามาแทรกแซงเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยังเชื่อว่าคนที่จะใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อทำให้มันเกิดการแทรกแซงมากกว่านะครับ
อืม อืมแต่อืม
เพราะฉะนั้น จากนี้ไปก็คงต้องไปถกเถียงกันละ <laughs> ว่าข้อมูลของสหประชาชาติล่าสุดที่ยืนยันว่ามีการใช้อาวุธเคมีนั้นมันจะเป็นพื้นฐานในการที่จะมาถกเถียงแล้วก็มี มติของสหประชาชาติในส่วนของคณะมนตรีความมั่นคงออกมาอย่างไรบ้าง
ก็เสียงแตกอีกแหละเพราะว่าถ้าสมมติรัสเซียมองอย่างแล้วสหรัฐมองอีกอย่างเนี่ยเสียงในคณะมนตรีความมั่นคง
ครับ
สมาชิกถาวรทั้ง5ก็จะไม่สามารถเป็นเสียงเดียวกันได้และตามกติกาของเขาเนี่ยถ้า5ประเทศนี้ไม่เป็นเอกฉันท์เนี่ยก็จะไม่มีมติหรือประเทศใดประเทศหนึ่งใช้สิทธิยับยั้งวีโต้ก็จะไม่ผ่านมตินั้นครับ
ครับ กับขณะเดียวกันนะครับ หัวหน้าคณะตรวจสอบอาวุธของสหประชาชาตินะครับ นายเซลสตรอมนะครับ
ครับ
เอ็กเซลสตรอมเนี่ยก็เปิดเผยกับ BBC ว่า
อืม
มันคงเป็นการไม่ง่ายนะครับที่ใครก็ตามที่จะเข้าไปตรวจสอบอาวุธเคมีของซีเรีย
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะค้นพบทุกอย่างที่ต้องการจะพบแล้วก็ทำลายทุกอย่างที่พบเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้ามีกระบวนการนี้ ก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะเข้าไป สืบหาอาวุธเคมีที่มีอยู่นะครับแล้วก็มาทำลายแต่ก็เขาก็ยืนยันว่ามันคงไม่ใช่ง่ายเพราะว่าคนคนนี้เขาก็มีความรู้ประสบการณ์ใน
อืม
ซีเรียพอสมควรในเรื่องนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า ระหว่างรัฐบาลซีเรียกับฝ่ายตรงข้ามนั้นจะสามารถพูดจากันรู้เรื่องแค่ไหนในการที่จะให้คณะตรวจสอบอาวุธจาก ประชาคมโลกเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่านี่จะเป็นการสอดคล้องกับ ข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ
อืม
ระหว่างซีเรียกับประเทศตะวันตกว่าจะยอมให้ ผู้ตรวจสอบนานาชาติเนี่ยเข้าไปในซีเรีย นะครับเพื่อไปตรวจสอบคลังอาวุธเคมีที่มีอยู่แล้วก็เอาสิ่งที่ค้นพบเนี่ยมาทำลายนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าตอนที่มีการเจรจาระหว่างโอบามากับปูตินเนี่ยทางด้าน บาชาเอลอัสซาดของซีเรียก็บอกยอมรับกติกานั้นนี่แต่ผมไม่ทราบว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะมีการ ชะลอไปถึงไหนเพราะว่าเดิมทีตกลงว่าภายใน7วันเนี่ย
ใช่ครับ
อัลอัสซาดจะต้องส่งรายงานว่าตัวเองมีอาวุธร้ายแรงที่เป็นเคมีเนี่ย เท่าไหร่อยู่ที่ไหนบ้าง หลังจากนั้นต้องเปิดทางให้กับคณะ ผู้ตรวจที่สหประชาชาติส่งไปเนี่ยเข้าไปดูทุกจุด และหลังจากนั้นจะต้องมีการ บอกกล่าวชัดเจนว่าจะส่งมอบอาวุธเคมีเหล่านี้ เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงโดยมีเป้าหมายว่าจะต้องทำลายให้หมดภายในกลางปีหน้า
ครับ คราวนี้มีประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่ทางคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินะครับ
ครับ
จะต้องตัดสินละก็เพราะว่าอังกฤษฝรั่งเศสและสหรัฐเนี่ย ได้มีการเสนอร่างมติ ขึ้นมาร่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการมากำกับกระบวนการที่จะเข้าไปตรวจสอบอาวุธเคมีในซีเรียนะครับ ซึ่งมตินี้จะมีผลก็ต่อเมื่อสมาชิกถาวรของคณะมนตรีทั้ง 5 ประเทศก็คือฝรั่งเศสนะครับอังกฤษ สหรัฐรัสเซียและจีนเนี่ยจะเห็นชอบนะครับ
ครับ
ประเทศใดประเทศหนึ่งบอกไม่เห็นด้วยวีโต้ก็ถือว่า
ก็ไม่ได้เลยใช่ครับ
ก็ไม่ได้เลยนะครับ ความเนื้อหาสำคัญของร่างมติดังกล่าวก็คือว่า จะเป็นเงื่อนไขในการที่จะทำให้มีการตรวจสอบอาวุธเคมีในซีเรียนะครับก่อนจะนำไปทำลายเนี่ย
อือฮึ
แน่นอนทางประเทศตะวันตกซึ่งก็มีอเมริกาเป็นแกนนำอยู่เนี่ย ต้องการให้มีข้อความในมติดังกล่าวที่ระบุชัดเจนเลยว่า
ครับ
ถ้าซีเรียไม่ทำตามมตินี้
อืม
ก็จะต้องเผชิญกับการ ลงโทษ ทางด้านการทหาร
คือซึ่งก็แปลว่ายังขู่อยู่นะครับว่าสหรัฐเนี่ยยังจะบอกว่ายังจะถล่มนะยังจะทำสงครามนะถ้าหากไม่เดินตามนี้
ใช่ครับ ใช่คือพูดง่ายๆว่าถ้าซีเรียเบี้ยวขึ้นมานะครับให้ตรวจสอบหรือว่าบ่ายเบี่ยงหรือไม่ร่วมมืออย่างเต็มที่กับคณะตรวจสอบจากนานาประเทศเนี่ยประเทศตะวันสมาชิกของสหประชาชาติก็ถือว่า
อืม
เป็นการเปิดไฟเขียวให้มีการใช้กำลังทางทหารเข้าไปโจมตีละ
อืม
รัสเซียแน่นอนก็ไม่เห็นด้วยกับการที่มีข้อความแบบนี้นะครับ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นจุดยืนของรัสเซียมาตลอดว่าไม่ต้องการที่จะให้เรื่องอาวุธเคมีที่เป็นประเด็นอยู่นี้เป็นข้ออ้างให้ประเทศตะวันตกเนี่ยใช้กำลังทางทหารเข้าไปจัดการสถานการณ์ในซีเรียนะครับ
อืม
แต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสลอรองเฟเบียสนะครับ ก็ยังเสียงแข็งอยู่นะครับก็เป็นจุดยืนของฝรั่งเศสซึ่งสอดคล้องกับอเมริกามาตลอดนะครับว่า
ครับ
ดูจากหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับดูจากวิธีการใช้อาวุธเคมีดูจากประเภทของอาวุธเคมีเหล่านี้เนี่ย
อืม ครับ
มันคงไม่ต้องสงสัยเลยว่ารัฐบาลของ ประธานาธิบดีอัลอาซาดเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ทางฝรั่งเศสเนี่ย กับอังกฤษและอเมริกาเนี่ยก็ใช้เป็นเหตุผลที่อ้างมาตลอดว่าจำเป็นจะต้องใช้ กำลังทางทหารในการแก้ไขสถานการณ์นะครับ
แต่ถ้าสมมติว่ารัสเซียและจีนเนี่ยใช้สิทธิยับยั้งเนี่ยยังไงอเมริกาก็จะต้องหาทางเจรจาทางการทูตมากกว่าเพราะว่าก็คงไม่สามารถใช้กำลังทหารหรือว่าใช้วิธีถล่มทางอากาศ มิฉะนั้นจะเกิดเรื่องใหญ่เพราะว่ารัสเซียก็จะบอกว่าอ้าวอย่างนี้ผิดแล้วนี่แต่สหรัฐจริงๆนะถ้าจะทำก็ไม่ต้องอาศัย มติของคณะมนตรีความมั่นคงนะครับ
ครับ
ก็ที่ผ่านมาก็หลายครั้งก็ไม่เคยอาศัยมติของสหประชาชาติที่ให้ทำ
ครับรัสเซียและจีนเนี่ยความจริงก็มีจุดยืนที่เหมือนกันมาตลอด
ครับ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในซีเรียนะครับ คือทางคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยที่มีอเมริกา พยายามผลักดันอยู่นะครับพยายามที่จะมีมติที่เกี่ยวกับซีเรีย
อืม
มาหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธเคมีเนี่ย
ครับ อืม
แต่ว่า3ครั้งหลังเนี่ย รัสเซียและจีนก็แสดงจุดยืนร่วมกันก็คือไม่เห็นด้วยกับ การที่จะเปิดทางให้มีการใช้กำลังทางทหาร
ครับ
ก็ถือว่าชัดเจนว่าทั้งสองประเทศนี้ ก็คงจะไม่ยอมอะไรง่ายๆเลยนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
และการที่ บารักโอบามานะครับประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ย มีถูกมองว่าถอยทางด้านนี้ไปนะครับก็ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมครับว่าเสียงแข็งมากเลยว่าเนี่ย
ครับ อืม
รัฐบาลของซีเรียได้ข้ามเส้นแดงที่ขีดไว้แล้วก็คือการใช้อาวุธเคมีเนี่ย และอเมริกาจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับต้องแสดงให้โลกเห็นว่าอเมริกาไม่สามารถที่จะปล่อยให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยใช้อาวุธที่มันร้ายแรงแบบนี้ในการสังหารประชาชนได้เนี่ยแต่สุดท้ายก็
อืม เนี่ย
อันดับแรกคือยอมที่จะบอกว่าให้สภาคองเกรสให้อนุมัติก่อน
อืมฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้ นักวิเคราะห์หลายประเทศก็มองกันว่านะครับว่าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โอบามาเนี่ยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์และถูกมองอย่างมากเลยว่า
ครับ
กำลังสูญเสียความเป็นผู้นำ
อืม
หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตนะครับ
อืมฮึ
ผู้นำของสหรัฐนี่ไม่เคยจำเป็นต้องขอ อนุมัติจากสภาคองเกรส
ใช่
ในการปฏิบัติการทางทหารแบบนี้เลยนะครับ
ครับอืม
แม้แต่คนที่อยู่รอบข้างโอบามาหลายคนนะครับ
อืมฮึ
ตามกระแสข่าวของสื่อในอเมริกาเนี่ยก็บอกว่า แปลกใจและก็ตกใจเหมือนกันที่โอบามายอมถอยแบบนั้น
เตรียมถอยเพราะว่าผมคิดว่าโอบามาเนี่ยพออังกฤษเจอรัฐสภาอังกฤษไม่ยอม และพอทำโพลในประเทศเองส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วย กับการเปิดสงครามรอบใหม่เนี่ยโอบามาก็กลัวผลที่จะเกิดการเมืองในประเทศมาก จนกระทั่งว่าต้องถอย เนี่ยเพื่อที่จะโยนให้กับสภาเป็นคนตัดสิน
ครับ
เพื่อจะอ้างได้ถ้าสภาไม่เอาด้วยเนี่ย ก็จะได้อ้างได้ว่าผมเดินตามกระบวนการสภาแล้วนะ สมมติสภาอนุมัติให้เขาก็มีสิทธิ์อ้างได้ว่านี่คือฉันทามติที่ชอบธรรม
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่โอบามาระมัดระวังเขาบอกว่าปกติโอบามาจะดุเดือดกว่านี้แต่คราวนี้นี่ต้องคิดทบทวนหลายครั้งเพราะว่าถ้าเปิดศึกสงครามแล้วเนี่ยมันไม่จบง่ายๆไงครับ
ใช่ครับแต่ยิ่งกว่านั้นก็คือว่าขณะนี้ทางออกที่ดูเหมือนว่าจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในซีเรียเนี่ย ซึ่งทำให้หลีกเลี่ยงการ ใช้กำลังทางทหารได้ก็คือข้อเสนอจากรัสเซีย
ครับ
นะครับที่จะให้ซีเรียนั้น เปิดคลังอาวุธทั้งหมดที่มีอยู่เลยนะครับเพื่อที่จะให้เขาไปตรวจสอบถ้ามีการ
อืม
พบอาวุธเคมีทั้งหลายก็ส่งมอบให้กับผู้ตรวจสอบจากนานาประเทศเพื่อเอาไปทำลาย
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าที่เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่
อืม
รัสเซียเนี่ยถือธงนำในเรื่องแบบนี้
อืม อืม
อเมริกาซึ่งในอดีตเนี่ยจะไม่มีทางเลยยอมที่จะฟังเสียงรัสเซียในเรื่องแบบนี้นะครับ
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า ทางอเมริกาไม่มีทางเลือกมากนัก
ครับ
นะครับความจริงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าเมื่อเราวิเคราะห์ย้อนไปดูกันนะครับปฏิปต่อแล้วเนี่ย คนแรกที่ ให้ข้อเสนออาจจะไม่ได้ให้อย่างตั้งใจ
อืม
ว่า แลกกันได้ไหมอเมริกาจะไม่โจมตีทางทหารแต่ซีเรียเนี่ยยอมเปิดคลังอาวุธเคมีแล้วก็ให้เอาไปทำลายเนี่ย
ครับ
มาจากจอห์นเคอรีรัฐมนตรีต่างประเทศของ
อืมใช่เจอเคอรี่นี่พูดเขาเรียกว่าหลุดออกมานะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะพูดคล้ายๆกับว่าลองเสนอเล่นๆดูอ่ะ
อเมริกาเองคือ
อืม
ใช่ก็นักข่าวถามในที่แถลงข่าวใช่ไหมครับวาถ้าเงื่อนไขเป็นอย่างนี้ยอมรับได้ไหมเคอรี่ก็บอกว่าโอ้ก็เป็นสิ่งที่คงจะต้องพิจารณาดูรัสเซียก็กระโดดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เอานี่เป็นข้อเสนอนี้ไปเสนอกับซีเรียเลยซึ่งสองประเทศนี้ก็มีการประสานงานมีการพูดคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ อืม่ อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
รัสเซียคงเห็นว่านี่แหละเป็นทางออกที่จะช่วย
อืม
ซีเรียได้นะครับก็เลยทำเป็นข้อเสนอ
อืม อืม
เมื่อข้อเสนอมาอย่างนี้เนี่ยอเมริกาก็คงปฏิเสธไม่ได้ นะครับแต่ว่าแน่นอน
อืม
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอแบบนี้ก็จะมองว่ารัสเซียกำลังทำทุกอย่างเพื่อช่วย ผู้นำของซีเรียหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
อืมอืม
สถานการณ์ล่าสุดแล้วครับที่คงจะต้องติดตามดูกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วมติของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินั้นยังจะมีข้อความ
อืม
ที่จะคงไว้ซึ่งการขู่ที่จะใช้กำลังทางทหารต่อซีเรียหรือไม่ถ้าซีเรีย ไม่ยอมทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันนะครับ
ครับ
เอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย